การเขียนจดหมาย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนจดหมายกัน แต่ก่อนที่จะไปฟัง น้องๆ ลองคิดสิครับ ว่าจดหมายมีอยู่ทั้งหมดกี่แบบ เอาล่ะครับ มาฟังเฉลยกันเลย จดหมายมีอยู่ด้วยกันสามแบบ คือ จดหมายส่วนตัว จดหมายลาป่วย และจดหมายลากิจ จดหมายส่วนตัว เช่น จดหมายที่เราเขียนถึงเพื่อนนั้น จะไม่เคร่งครัดในการใช้ภาษา แต่ควรจะใช้ภาษาที่สุภาพและน่าอ่าน จดหมายแบบต่อมา คือ จดหมายลาป่วย ควรเขียนด้วยตนเอง และมีคำรับรองจากผู้ปกครองท้ายจดหมาย แล้วนำส่งคุณครูประจำชั้นในวันที่ไปโรงเรียน หลังจากหายป่วย และจดหมายประเภทสุดท้ายคือ จดหมายลากิจ จดหมายประเภทนี้นักเรียนควรเขียนด้วยตนเองเช่นกัน พร้อมทั้งมีคำรับรองของผู้ปกครองอยู่ท้ายจดหมาย แล้วนำส่งคุณครูประจำชั้นก่อนการหยุดเรียน น้องๆลองคิดสิครับ ว่าหลักในการเขียนจดหมายโดยส่วนใหญ่มีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ว่าที่คิดไว้จะถูกหรือเปล่า เริ่มจากการเลือกกระดาษและซอง กระดาษที่ใช้ในการเขียนจดหมายรวมทั้งซองต้องสะอาด เวลาเขียนควรเขียนให้ถูกรูปแบบของการเขียนจดหมายแต่ละประเภท น้องๆ ลองทายสิครับ ว่าถ้าเราเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่จะใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายอย่างไรดี มาดูกันนะครับ ว่าที่คิดไว้จะถูกหรือเปล่า การเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่นั้น เราจะขึ้นต้นด้วยกราบเท้าที่เคารพรักอย่างสูง และลงท้ายว่าด้วยความเคารพรักอย่างสูง แล้วถ้าเป็นคุณครูประจำชั้นล่ะครับ จะขึ้นต้นและลงท้ายอย่างไรดี ได้เวลาเฉลยแล้วนะครับ เวลาที่เราเขียนจดหมายถึงคุณครูประจำชั้นนั้น เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า เรียนคุณครูประจำชั้น ที่เคารพ และลงท้ายว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง หรือโดยความเคารพอย่างสูง น้องๆลองทายสิครับ ว่าถ้าเราจะเขียนจดหมายหาเพื่อน เราจะขึ้นต้นและลงท้ายว่าอย่างไร และคำตอบที่ถูกก็คือ เราจะขึ้นต้นด้วยชื่อเพื่อน และต่อด้วยคำว่าเพื่อนรัก ส่วนคำลงท้ายจะใช้รักและคิดถึงครับ เมื่อรู้ถึงคำขึ้นต้นและคำลงท้ายไปแล้ว เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าใช้คำแทนตัวเราและผู้ที่เราเขียนถึงอย่างไร ถ้าน้องๆต้องการเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่ ต้องแทนตัวเองว่า ลูก ผม หนู หลาน หรือชื่อของน้องๆ แล้วใช้คำว่า คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา ท่าน แทนผู้ที่น้องๆเขียนถึงครับ น้องๆลองคิดสิครับ ว่าถ้าเราเขียนจดหมายถึงคุณครู จะใช้คำแทนตัวเองและคุณครูอย่างไรดี มาดูเฉลยกันนะครับ ถ้าน้องๆเขียนจดหมายถึงคุณครู น้องๆต้องใช้คำแทนตัวเองว่า กระผม ดิฉัน และใช้คำแทนคุณครูว่า คุณครู เมื่อเขียนถูกต้องตามรูปแบบแล้วก็จ่าหน้าซองให้ชัดเจน จากนั้นติดดวงตราไปรษณียากรให้ตรงกับราคาที่กำหนด และนำไปส่งตู้ไปรษณีย์ให้ตรงช่อง ได้รู้ถึงการเขียนจดหมายแล้ว สนุกกันไหมครับน้องๆ คราวหน้ามีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังกันด้วย อย่าพลาดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ